มาถึงข่าวนี้ครับขึ้นชื่อว่าเป็นนักแสดงครับ
อืม
นะต้องพลิกบทบาทได้หลาย character จากพระเอกเป็นนางเอกอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> จากพระเอกนางเอกครับมาเล่นร้ายต้องปัง
แน่นอน ไม่ได้ <laughs> อันนั้นไม่ได้ เออ ใช
นะครับมาดูดีกว่าครับว่าโพลมหาชนวันนี้ครับพระเอกนางเอกคนไหนที่หันมาเล่นร้ายแล้วจะปังครับ
่
โพลมหาชนสัปดาห์นี้กับคำถามที่ว่าดาราคนไหนพลิกมารับบทร้ายและปังเวอร์ นับถอยหลังกันที่อันดับ 10 ค่ะ กับนางเอกที่หวานทั้งในจอและนอกจอแอฟทักษอร ทิ้งทัวร์ละครเรื่องสุดท้ายไว้ตั้งแต่ปี 2555 กับการอุ้มท้องเข้าฉากส่งท้ายหนังตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเมื่อ 2 ปีก่อน ก็พักงานละครยาวเพื่อไปทำหน้าที่แม่บ้านเต็มตัว งานนี้บอกเลยว่าแฟนๆคิดถึงและอยากให้การกลับมาของเธอสร้างความฮือฮาด้วยการรับบทร้ายสุดๆ แต่ดูเหมือนเจ้าตัวจะยังไม่ใจอ่อนหวนกลับมารับงานในวงการง่ายๆค่ะ อันดับ 9 คุณนายฟองเบียร์นุ่นวรนุชค่ะ จริงๆ เธอเคยรับบทร้ายในละครมาหลายเรื่องแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรากนครา แม่อายสะอื้น ทองเนื้อก้าว อีสา ระวีช่วงโชติและพิศวาสบอกเลยร้ายทุกครั้งปังทุกเรื่อง แต่แฟนๆ ก็อยากเห็นเธอร้ายจัดหนักอีกรัวๆค่ะ อันดับ 8 พลอยเชอร์มาน คนนี้มาแนวร้ายก็มักจะเกิดกว่ารับบทคนดีๆ เช่นกันค่ะ อันดับ 7 พระเอกสุดหล่อมาริโอ ส่วนใหญ่หนักไปทางบทเท่ๆ หล่อเนียบสุภาพและมีกวนๆบ้าง บวกกับเกเรหรือว่าเจ้าชู้นิดๆ แต่ร้ายสุดขีดนี่ยังไม่เคยค่ะ แต่ดูจากชั้นเชิงฝีมือและแววตาคมกริบแล้ว บอกเลยว่าถ้าหนุ่มโอจะพลิก character มาเป็นพระเอกผู้ร้ายก็ปังเวอร์แน่นอน มาถึงอันดับ 6 ดาราที่คนไทยอยากเห็นรับบทร้ายนะคะ คือเวียร์ ศุกลวัฒน์นี่ก็คล้ายกับหนุ่มโอค่ะ คือเคยรับบทเจ้าพ่อมาแล้ว แต่ก็ยังร้ายไม่สุด น่าจะลองร้ายเต็มๆสักตั้ง ดูซิจะเป็นยังไง อันดับ 5 กับว่าที่คุณแม่ชมพู่อารยาและณเดชน์คูกิมิยะ คนแรกไม่กังขาแน่นอนค่ะ เพราะเคยร้ายจัดหนักมาแล้วกับดอกส้มสีทอง ส่วนณเดชน์ไม่ต้องสงสัย ถ้าลุกขึ้นมาร้ายจริงๆ แฟนคลับสาวๆก็คงยอมศิโรราบตามระเบียบ ขยับขึ้นมาที่อันดับ 4 กับนางเอกพันล้านใหม่ดาวิกา ตาดุๆคมๆอย่างเนี้ย อย่ามัวแต่รับบทผีเลยเนาะ ลองมาเล่นบทร้ายดูบ้าง แฟนคลับติดตรึม อันดับ 3 เจ้าหญิงวงการบันเทิง แอนทองประสม กว่า 20 ปีในวงการบันเทิงนะคะ แอนเคยรับบทนางเอกนางร้ายมาบ้างแล้ว และร้ายทุกครั้งก็ปังทุกรอบ ถึงขนาดกวาดรางวัลมาครองได้ แต่ร้ายแค่ไหนแฟนละครก็ยังรักเสมอค่ะ และถ้าวันหนึ่งนางเอกสายแบ๊วญาญ่าอุรัสยาลุกขึ้นมาสลัดความคิดขู่อโนเนะร้ายให้แซ่บยิ่งกว่าทุกเรื่องที่ผ่านมา ไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะปังแค่ไหน แต่ก็คงไม่ปังเท่าคุณแม่อั้มพัชราภาที่ร้ายจัดหนักมาแล้วหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นบทสาวขี้อิจฉาในคมพยาบาท หรือเมียน้อยสุดแซ่บในเมียหลวง และเรื่องล่าสุดที่ร้ายแบบสะเทือนแผ่นดิน จนแฟนๆติดหนึบเลยทีเดียวค่ะ